ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำชาเขียวนมร้อน วัตถุดิบที่ต้องใช้ก็จะมี น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงชาเขียวตรามือ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปชงกันเลย เริ่มต้นเราก็มาเตรียมน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็ตักผงชาเขียวลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ไม่ต้องตักให้พูนนะครับ แล้ววันนี้เราจะใช้ที่ตีฟองนมในการคนน้ำชาของเราครับ เมื่อคนได้ที่แล้วก็กรองกากใบชาออก เสร็จแล้วก็บีบบีบเอาน้ำชาออกมาเราจะใช้นมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร เช่นกัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ชาเขียวนมร้อนของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขกับเมนูอร่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ